ด
กินหมดเลย
บัดนี้แพรว่าคือสั่ง สั่งถาดเดียวคือได้สองถาดบัดนี้
เขาแถม
พี่ มา พี่น้อง มากินพิซซ่ากับเอ่อ โคนทองโคนใส่บัดนี้
เขาก็ให้
เอา
เขาเก็บไว้ใช้
อืม อู้
เอาไว้เยี่ยน
ฮาวายเอียนอันนี้ถาดอีหยัง
นะ
เปิดออก
ซีฟู้ด
ปืด
แป้งบาง
อ่า สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้องลืมสวัสดี
มันซอดสาด
แป้งบางยังแซ่บ
สิกินเมิดบ่
กินเบิด
อ่ะกินเลยค่ะ
กินเลยนะ ไม่รอแล้วนะ
อืม
มาได้จ้าพี่น้อง
อือหือ มามามาพี่น้อง มากินพิซซ่ากับแพรว่าด้วยครับพี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้เลี้ยง เลี้ยงแพรว่า กรอบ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 
แป้งบางแซ่บพี่น้อง
หืม
แป้งบางค่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืม เป็นไงรสชาติ
ชอบ
นุ่มนวล กิน นี่ละ โควิดก็ต้องกินอยู่บ้านทั้งซี่แหละพี่น้อง มา ใจ นำน้ำจักบาทกันนะมันจะแซ่บก็ยังปลาร้าแก้วบองอยู่บ่สวัสดีนะครับพี่น้องสุภูสุขคนครับผม โอ้อันนี้
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดคอมโบวะ อืม อืม แป้งบาง มากินคนละถาดเลย
แป้งบางแซ่บ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แถมหลายคน
อืมอืม กินแท่นเขาเลยมันเนี่ย โดนโดนกินเทีย อืม ช่างกินกันปะ เขากินจานเนี่ยก็กินถาดนึง
คอยกินอันนึงแล้ว
จะกินอันนึงบ่
อืม
อ๋อขออ๋อ ผม ถือบ่วะ
คือ เคยกินสองอันเลยนะ
อืม เดี๋ยวจะกินสองอันล่ะ เอา
มาหยัง
เดี๋ยว อืม ก็กินมาสองอันเหรอ ที่กินแล้วเหรอ
เอาชิวเอา
เจ้าก็เพิ่งใส่เนี่ย
อืมขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอลองใส่มันก่อน เขาแถมมาให้ก็ต้องใส่ อืมอืม อืม
อืม ดี
มา อืม แซ่บเลย สั่งเป็น เพิ่มแป้งกรอบมันปะ
แป้งบาง
อืม อืม
บางกรอบ บางกรอบกับหนานุ่ม
อืม
อันอันอันแป้งหนาๆน่ะ หนานุ่ม ก็ว่าเขาบ่มัก
ก็
ก็มักบางๆ
แซ่บเลยปะ สั่งมาให้เพิ่นมาเอาใจเพิ่น มักเผ็ดบ่เขาเผ็ด อืม พริก อันนี้เขาเอิ้นหยัง
ผักชีบ่
อืม
เนี่ย
จัก จะหน่อยกับบ่ฮู้กัน เอา อืม อืม มาแข่งกัน หาผู้ใดกินเมื่อ
อิ่มแล้ว
เปลี่ยนกันก็ได้ อืม
อิ่ม
เดี๋ยวไปอิ่ม
สามอันแล้ว
อืม ตอนนั้นคือว่า อืมครับ เอาใจแนวจังหน่อย
ถ้าเสียเขา ถ้าเสียเขาเคอร์ฟิวเขาเขาที่ไปออกลูกนี่ไง
อืม ก็เอิ้นโรงพยาบาลเนาะ
ฮะ ป้าจะบออกก่อนซะจิ
บ่ก็ไปโรงพยาบาลธรรมดา
เขาเคอร์ฟิวเนาะเขาก็จับเขาเนาะ
จำแล้วคนท้อง
ออกในบ้านนี่ละ เอิ้นหมอตำแย
มาเลย
ฮะเนาะครับครับ
อืมแซ่บ ร้านนี้แซ่บร้านนี้เขาแซ่บ
ไม่ชีส
อืม อืม มื้อเลยได้ตอนไหน เป็นไง สมความอยากนะ
ไม่ได้หลายคน เนาะ
อืม เขาเจ้าก็แถม อืม
ผมว่าสั่นบ่
ครับ
ข้อยก็บอก
ไปสู้ เนาะเราไปหยิบผัก กินเลย น้ำปะ เป๊ปซี่ปะ
อืม เอฟซีใส่มีดเลย
โอ้ เอา
อืม
อะไร
ยังร้อน
อืม อืมน้ำ เอาใจแน่จักหน่อยพี่น้อง ชดเชยความเผ็ด นี่ใส่ซอสนี่แซ่บ
อืม เขาบ่มาก
หืม
เขาบ่มากเพราะมันเป็นเอเล่
เดี๋ยว แล้วก็ใส่พริก
พี่มันเผ็ดอยู่ป่ะ
บัว มื้อนี้กินอาหารฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อเอาใจแพ้ว่า บ่แม่นดอก บ่แม่นเงินแต่หน่อยหรอก บ่แม่นเงินแต่หน่อยหรอกเงินเล่ามันล่ะ นี่เราอยากกิน ไปกินร้านกับบ้าน จะไปซื้อเขาก็ ออกจากห้องมาได้ จะให้เจ้าหน่อยไปซื้อจังซี่เจ้าหน่อยซื้อบ่เป็น ไปยิ้มให้เขาเจ้าอย่างเดียวล่ะ
เฉียวเหรอ
อืม แซ่บมาก
ภาษากับภาษาบ้านเจ้าของอยู่ ถามหมดเลยแหล้ว
เจ้า
ใส่หยังใส่หยัง อันนี้เขาให้เนี่ย ให้ส่วนลดหยังบ่
อันบัวชั่วเนาะอืม จัดเต็มสองถาดใหญ่ อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
โอ้มีเขามีเขามีเป๊ปซี่พร้อมเลย
นี่เดี๋ยวเลยกี้บอม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะ
เอออันนี้แป้งหนา
อืม
บ่แซ่บแป้งหนา แล้วแต่คนมักหรอก อือฮึ ของเฮาสองหน้านี่ ในรูปในตัวแทนคือบ่คือในรูปเนาะ
อืม
ตัวแทนคือบ่คือในรูป
ฮะ อันไหนของค่ะ จะสั่งเหรอ ประมาณ
แม่นฮาวายเอียน
อันนี้แป้งหนา อืม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกหน้าทุกขอบ
อืม
บริการจัดส่งซื้อกลับบ้านทานที่ร้าน สั่งง่ายๆโทรเลยหรือซื้อกลับบ้าน
อืม
อ๋อเพิ่มชีสยี่สิบเก้าบาท เอ้ยบ่ได้เพิ่มชีส
อิ่มเพื่อกันนะ
อิ่มแล้ว
อืม
ได้หลายพูดเอาไปเอาไปถ้าสั่ง เทื่อย่ำอยาก
อืม
กินให้เบิดเด้อ
อืม กินเยอะ
อิ่มบ่
อืมขอกินมาถาดเลยนะ
เอาอยู่บ่
อืม อืม
ไว้กินมื้อแลง นี่เฮาไปไว้ถ้าเฮ็ดแนวกิน
อืม ป้าดตะหน่อยกินมาถาดนึงอ่ะ
มันคือแถมหลายแต่ว่านะ
เจ้า
เครื่องปรุง ไว้ไว้ผัดเปรี้ยวหวาน
อืม ป้าด กินพิซซ่ามาถาดนึงผู้เดียว อืม สุดยอด อืม
แซ่บบ่
อืมอืม
แป้งหนาแป้งหนามันมันมันหลายแต่แป้งเนาะ แป้งบางมันยังกรอบกรอบ นี่สิเฮาเวฟกินได้อยู่บ่
อืม
เฮาเวฟกินอีกได้อยู่บ่
เวฟได้
แซ่บ
อืม หมดนัด
บักนัดละแนวแซ่บ
เวฟไปกินจ้ะ
เฮ็ดจั่งใด
แพ้บ้าแพ้แล้วหน่อยละ อืมสุดยอด
กินบ่ได้หลาย
ใช่ป่ะ
อันนี้ในอัน
ถาดไง
ที่เขาเห็นน่ะ
หึ
ที่ที่อยู่หน้าบ้านพี่อุ้ยน่ะอันที่อันรถพิซซ่าตำ <laughs> มันฝ่าไปส่งอันนั้นน่ะเนาะ
อืม
แต่ได้ตนมันเนาะ ส้นนั่นน่ะ
นั่นก็โทษไปให้คนอื่นไปส่ง
เอาแล้วพิซซ่านี่หันเลย
ถ้ามันเละมันก็บ่ไปส่งลูกค้า
มา
อุบัติเหตุเด้อ
แต่เรียกตัวนี้แต่เงาะ แต่เงาะกับฝ้าวไปส่งของเนาะ
อืม อืม สุดยอด
แซ่บคักพี่น้อง
เม็ด ขนาดกินสร้างก็บ่เหลือ
ตะหน่อยกินเบิดถาด
แต่ว่าจะกินอีกถาดนึงบ่ไหว
กินเบิดถาดเลย มาก
อืม
เนี่ย
โอ้ย
น้ำน้ำไฟบ่ กินขวดไปขวดมันเด้อ
บ่สมอยากนะเจ้า หึ
ไปกินซี่หาสิ้นผลเลย
มันก็
ไปกินซี่หาตอนผล
เด้อ
ได้จากสิ้น
อะ
ไปกินหนึ่งสอง สาม สี่สามตอนไปกินสามตอน
ก็ต้องกินขวดให้ก่อนนะ โอเคพี่น้องโอ้ยอิ่มหลาย สุดยอดเบิดถาดหนึ่งทีเดียว
แซ่บอีหลี แต่ว่านาของเจ้าแซ่บอยู่นะ
แม่น
แซ่บพี่น้อง
ฮาวเอียนคอมโบ
สอง ฮะ
ฮาวเอียนคอมโบ
หาว่าไป
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามเนาะพี่น้องวันนี้แข่งกินพิซซ่า
กินบ่เบิดดอกพี่น้องมันถาดใหญ่
คนละถาดกับแพ่ว่าครับผม ตัวไหนอิ่มเป่งเลย
ค็อกเทล
ขอบคุณครับสวัสดีครับ